เชียร์ฑิฆัมพรสีหน้าออกชัดเจนหลังได้ไปหมุนหวยที่กองสลาก มีโอกาสได้ไปหมุนหวยที่กองสลากงวดวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงสาว พิธีกรมากฝีมืออย่างเชียร์ ฑิฆัมพรล่าสุดเธอได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า หน้าดิฉันดูออกว่ามีความสุขหรอคะมาดูกับตาอาหมุนกับมือเห็นมาตรฐานแบบนี้ก็โปร่งใสสบายใจเครื่องหมายตัวหนอน และขอบันทึกในประวัติศาสตร์ชีวิตว่าครั้งหนึ่งที่คำยิ้มกว้างแค่ไหนนนนบนเวทีแห่งนี้ ดีใจกับทุกคนที่ถูกรางวัล งวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน หกหก ด้วยนะจ๊ะหลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แววมากมายอาทิตอนแรกคิดว่าตัวแทนหมู่บ้านที่ถูกบ่อยๆ ค่ะ ออ สื่อมวลชน เมื่ออยู่บนเวทีคุณหญิงก็ดีใจมากไม่ได้ ชัดมากค่ะ ถ้ากรี๊ดได้คงกรี๊ดไปแล้ว เก็บอาการสุดๆ